สวัสดีครับ นี่เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากสำหรับการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า ซึ่ง การทำงานของผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า ไม่ใช่ว่าจะทำงานได้เฉพาะกับมนุษย์เท่านั้นครับ กับสิ่งมีชีวิต ตัวผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า นะครับ ก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นการทำงานของสิ่งมีชีวิตครับ จากเคสตัวอย่างนี้อันนี้คือเคสเนี้ยจากต่างประเทศ จะเห็นได้ว่านะครับข้างบนเนี่ยนะฮะน้องหมาน้องหมาตัวนี้นะครับมีอาการก็คือเป็นต้อกระจกนะฮะเป็นตาตาอาจจะเป็นตาอักเสบนะฮะ แล้วก็ เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็คือจะใช้การได้เฉพาะฝั่งนี้นะครับ หลังจาก มีการทดลองติดแผ่น X สามสิบเก้า ลงไปที่นะฮะบนตัวของน้องหมาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเพียงแค่ สิบ วันเท่านั้นครับ ตาที่เป็นเป็นฝ้าเป็นมัวมัวเนี่ยครับเริ่มใสขึ้น และสามารถกลับมาใช้งานนะครับได้เหมือนเดิม นี่เป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับการติดแผ่น X สามสิบเก้า ที่จะกระตุ้นทำให้ร่างกายเราซ่อมแซมตัวเองทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูได้ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือผลงานชิ้นโบแดงที่ถูกคิดค้นขึ้นมาบนโลกนี้เพื่อช่วยเหลือผู้คนเพื่อช่วยเหลือสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับลองเอาไปพิจารณาดูว่าถ้าหาก เรามีเคสแบบนี้เรามีอาการแบบนี้เราลองเอาไปทดลองดูครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ทดลองเราก็ไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่เป็นการเคลมเป็นการ เล่าให้เห็นว่ามันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบนโลกแล้ว มันเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วครับ ที่เหลือท่านสามารถนะครับเลือกที่จะ ทดลองใช้ได้ด้วยตัวท่านเองครับ ท่านถึงจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีประโยชน์สำหรับท่านหรือเปล่าครับ